โบว์ เมลดาอวยสุดๆแฟนหนุ่มอเล็กธีรเดชหุ่นแซ่บมากลั่นไม่หวง 33 แล้วโชว์ไปเถอะท้าครั้งหน้าครึ่งล่างต้องมาแล้ว นานๆทีพระเอกตีอเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธจะโชว์หุ่นลงไอจีหวานใจอย่างสาวโบว์ เมลดาสุสีเลยไม่พลาดเข้าไปคอมเมนต์ประโยคเด็ดทีรูปนี้ไม่ถามทำเอาลั่นทั้งไอจีล่าสุดวันนี้วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 สาวโบที่มาร่วมงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุด Oppo Reno 10 Series 5G ที่ไบเทคบางนาได้เผยอย่างอารมณ์ดีถึงเรื่องดังกล่าว เข้าไปคอมเมนต์ในรูปที่อเล็กถอดเสื้อ คอมเมนต์ตลกตลกแหละปกติเวลาลงรูปอะไรจะถามเขาว่าสวยไหมมี5รูปก็ให้เขาเลือกมาสักรูปเป็นรูปหน้าแรก หรือบางทีเขาส่งมาให้ดู2รูปแล้วถามว่ารูปไหนดีแหมที่รูปนี้ไม่ให้เลือกเพราะเขาบอกว่ามันก็สวยแล้วชอบแล้วไม่ต้องเลือกแล้ว ปกติเขามีให้เราเลือกตลอดเลย ใช่ช่วยกันเลือกว่ารูปไหนดีรูปไหนเหมาะเป็นรูปแรก รูปที่ให้เราเลือกใส่เสื้อหรือไม่ได้ใส่เสื้อ ใส่เสื้อค่ะรูปนั้นเห็นพร้อมทุกคนเลยว้าว จุดอัญประกาศคู่ เขากลัวว่าส่งมาแล้วเราไม่อนุญาตให้ลงหรือเปล่า อนุญาตอยู่แล้วหนูไม่ได้ว่าอะไรหรอกแค่แซวขำๆแหมทีถอดเสื้อไม่ให้เลือกนะ ห่วงใช่ไหม ไม่ห่วง เสียงสูงนะ ก็ปกติ เสียงสูง ไม่ห่วงหนูปกติมากแค่ตลกทีรูปอื่นให้เลือกแค่นั้นแหละ คือเขาคงจะชอบและมีในใจอยู่แล้ว กล้ามแน่นเลยนะ ใช่เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าคนพิมพ์กันมาเต็มเลย หันหน้ามาหน่อยไหมคะก็สมแล้วที่อดทนออกกำลังกายหนักขนาดนั้น เราที่ออกกำลังกายหนักมั้งก็อิจฉาบ้าง ปกติไม่ค่อยเห็นอเล็กมาสายโชว์แบบนี้ โตแล้วโชว์บ้างไม่ห่วงโชว์ไปเถอะ รูปหน้าโชว์อีก รูปหน้าโชว์ครึ่งล่าง ครึ่งบนมาแล้วครึ่งล่างต้องมา ด้านหน้าซิกแพ็คจะแน่นไหม คิดว่าแน่นอยู่นะหมายถึงกางเกงแน่นพุงเลยไม่หรอกพี่เล็กหุ่นดีออกกำลังกายหนักโชว์มากกว่านี้ได้ โชว์เลยโชว์ไปเถอะ33 แล้วโชว์ไปเถอะไม่ต้องส่งรูปมาให้เลือกก็ได้แซวเฉยๆแค่ขำๆ แสดงว่าเราอ่านคอมเมนต์ อ่านบ้างขำๆมีคนแท็กเรามามีเวลาว่างก็เข้าไปดูเล่น คอมเมนต์ก็ตลกดีไม่มีแบบโทรหาหลังบ้านคือพอคอมเมนต์เสร็จก็แยกย้ายคุยกันเรื่องอื่นต่อ คนชอบว่าอเล็กเป็นตีแซบจริงไหม สุดๆพูดคำอื่นได้เหรอถ้าเราบอกว่าไม่ทราบเดี๋ยวเขาก็จะโทรมาทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เราก็ต้องอวยเยอะสุดๆฉีดยาสุดๆ แก๊งคนดีที่ไหนบวชกันเกือบทั้งแก๊งแล้วถึงใกล้อเล็กหรือยัง นั่นน่ะสิเขาก็มีพูดว่าก็ต้องบวชแหละพี่เล็กติดละครภาพยนตร์และยังมีรายการอาหารน่าจะคิวยากกว่าคนอื่นเขาคุยกับแก๊งคนดีที่ไหนว่าตอนนี้พี่เกรซก็บวชแล้ว พี่บอยก็บวชแล้วพี่เป็กก็บวชแล้วเหลือเขาคนเดียวที่ยังไม่ได้บวชเขาก็อยากบวชเหมือนกัน หรือเขารอพอบวชเสร็จปุ๊บก็แต่งเลยหรือเปล่า ไม่น่าใช่ถ้างั้นพี่บอยก็ต้องเบียดแล้วสิ หรือว่าพี่เจมจะเบียดแล้วหรือเปล่า เราไม่รู้เพราะมันเป็นเรื่องของคนอื่นบุคคลที่สามเราจะไม่พูดถึง โบแค่พูดเฉยๆไม่มีอะไรหรอก รอให้เขาพูดเอง ที่ผ่านมาเราก็ตระเวนทำบุญเยอะมาก ใช่ค่ะเขาว่าทำบุญกับพระใหม่ดีค่ะไม่ได้ไปหาพระบอยเลยไปหาแต่พระเจมส์ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ